เอาเดินสำรวจดู
อยู่สำรวจในน้อยบานุ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
อ่าเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกไม่ได้กลับมากี่วันกี่เดือนกี่ปี
ว่า โอ้ โห เติบแล้วเนาะ
ครับผม
เกือบ
เดี๋ยวอัพคลิปก่อนเอาห้านาทีคลิปห้านาที
เดือนแล้วเนาะ
เป็นหลัก
ว่าไง
ประมาณ
ก็ล่าสุดก็มามามั่งอันนี้
ประมาณ
อืม
เฮ้ยเป็นหมดประมาณ
อ่าเป็นยังไงความ
ความรู้สึกว่าเอาก็ได้กลับมาแต่
รู้สึกได้หลังได้กลับมา
อัปโหลด
คล้ายๆกับเป็นแบบว่า
ไม่ไม่ผิด
มาที่ทำงานเก่ามาที่ทำงานเดิมมาบ้านที่เราเคยอยู่ครับผม
ผิดผิด
ก็มาพร้อมกับความอุดม
<laughs>
เพราะว่าข้าวจะ
สมบูรณ์
เขาบอก
ตายหมดแล้ว
ย่าฝนไม่ตกหลายวันแล้วใช่ไหม
ครับเราก็คนอ้วนของเราครับพี่น้อง
บรรยากาศก็เงียบเนาะ
แมน
โหลดอัปโหลด
อันนี้เรื่องแล้วเหรอ
มือใด
เป็นความทรงจำที่ดีเนาะ
อยากกินของพา
อัปโหลดอัปโหลดอัปโหลด
แต่จังพา เขา
ยูทูบ
นี่นะคะนี่นะคะ
ทางข้า
มา
หัก
ศูนย์
ส่วนส่วนภาพ
แค้นคือเก่า
ไทย
ประวัติ
ศูนย์
บ้านนอกนะคะตอนนี้นะคะ
ฐานะใจ อายกันคือเอา
อ่าได้ฟังเพลงเพราะๆแล้ว
เรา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 ได้เจอกันเมื่อตอนเย็นเนี่ยแต่เหมือนกับ
ต้องขออนุญาตนั่งก่อน โอ้โ
เป็น
เจอกัน
ห
เกียรติหลายที่อ้ายได้
นานนานพอเรากัน
เราไม่นึกไม่ฝันว่าร้าน
พบฮัก
เห็นไหม
ค้าเรายังอยู่นะพี่น้อง
ที่
โอ้โหสวยด้วยนะคะ
ฮักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ
ครับก็ยังมีร้านค้าเนาะของทางประ
ใช่ค่ะ
แม้ว่าอาจ
วันเนาะ
แม่
ใช่ค่ะ
เราไปหอด
หวัง
อ่า
จุดหมาย
นะครับก็เป็น
ที่หมายบาดบันไว้
สินค้าพื้นเมืองครับเสื้อผ้าหนาแพร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นผ้ากระหมอกผ้าขม่ากระเป๋ากระเป๋า
มีหลายท่านถามหาไทยบ้านนอกนะฮะตอนนี้ไทยบ้านนอกมาถึงแล้วนะครับ
อือฮึ
ก็สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับในช่องของเสือพาไป
เดี๋ยวขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง
ช่องของ
อย่าแข่งโดนนะแม่อย่าแข่งโดนเถอะอย่าวางเบะโดนถอเอาเลยเลย
สมอนชาแนล ก็ขอบคุณพี่หมอนนะครับ
เหมือนกับว่าแค้นนานเหลือเกิน
วันก่อนเนาะก็พอดีอยู่ในหน้ารถอยู่ที่
เออ
อ่า หน้าบ้านพักนะครับ
อยู่ทุ่งนา
อยู่ที่โคกหนองนาจำปาดง
อืม ครับ
พอดีพี่หมอนเพิ่นก็แวะมา ผ่านมาหน้าหน้ารถน้องใบยาง
ยายสมรไปเต้นติ๊กต็อก
เพิ่นก็กำลัง มาถ่าย TikTok อยู่
อืม
ผมก็เลยโอ้เป็นโอกาสทองที่ดารา TikTok
<laughs> มายืนอยู่หน้า
ดาราดังครับผม
มายืนอยู่หน้ารถเรา
แมนก็เลยขออนุญาต
<laughs>
บันทึกภาพไว้หน่อยจังหน่อย
ไอ้นะแม่นไพ่นะ
เออ
ยายไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
แล้วปรากฏว่า
ปรากฏว่าอู้เห็นลีลาของดารา TikTok แล้วพี่น้องเอ้ย อย่าบอกใครเชียวครับ
อืม
สุดยอดดี นะครับขอชื่นชมใน ลีลาต่างๆแจวเยี่ยมนะครับเป็นต้นแบบที่ดีมากๆเลย
อืมคลิปก็ปังด้วยโอ
ครับผม
้ดีใจกับไทยบ้านนอกนะครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะครับผม อันนี้ก็ ขอบคุณทาง
คลิปคลิปไทยบ้านนอกก็
คุณยายสมรชาแนลนะครับ
ปังด้วยนะคะสองหมื่นกว่าแล้วเนี่ย
ว่าพอแล้วน้ำน้ำไปหน้าข่อยดู
ครับ
ดีใจด้วยนะคะ
ครับผม
เกิดจะรู้ตัวได้ก็จบคลิปพอดี
<laughs>
<laughs> เกิดจะรู้ว่าเขาแอบถ่ายจบพอดีหันมาจะเอ๋พอดี
ครับ
หน้าก็ยังไม่เสร็จ เรื่องของบ่าวนู่นนะ
อ่ะทางนี้เพิ่นว่าอย่างกันเนาะนี่
<laughs> เออ
เอาก็มาเบิ่งทางนี้ในจังหน่อยเพิ่นว่าอย่างกันเนาะพี่น้องนานๆเราจะมาพ้อกันเทื่อนึงกัน
แม่พีมาแม่พีมา
ก็ดีใจนะ
แม่พีมา
โอ้
ฮะเวลามี
ดีใจ
ดีใจนะ
เพื่อนๆกลับมาที่นี่นะ
อ่า
มันเป็นภาพที่
บรรยากาศความทรงจำที่ดีเนาะ
reunion อีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเฮามาบึ่งภูเขาเหล่ากาเหมือนเก่าเหมือนเดิมฝนสิตกอีกแล้ว
นะฮะ ครับผม
พี่น้องเอ้ยผมว่าสั้น
เขาบอกว่าฝนไม่ตกมาสี่ห้าวันแล้ว
ถ้าไม่ตกข้าวตายนะ
โอ้เอาแท้มื้อนี้ฝนเสือเลย
โอ้ยวันนี้ YouTube มาจากจำปาดง
ครับ
หอบฝนมาด้วยนะฮะ
ครับผม
ฟ้ามืดมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับทุกคนไม่น่าเชื่อนะฮะ
โอ้อยากให้เห็นท้องฟ้าเลยพี่น้องเอ้ยมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ของกกอกเนาะ อ่ะเก็บไว้ในความทรงจำที่ดีครับพี่น้องบ่ว่าเราจะไปอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ
ลุงไทยบ้านนอก
ครับ
มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
ถิ่นฐานที่เราเคยอยู่นะฮะต่างก็เป็นสิ่งที่
แมน
นะสร้างความทรงจำดีๆให้กับเรานะฮะทุกคนนะครับ
ครับผม
อืม
โอ้นี่นะครับหอบฝนมาจริงๆนะยูทูบเบอร์ที่มาวันนี้นะฮะ
ไปอยู่หมองใดก็ขอให้มีสันติสุขหมองนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อืมชีวิตคนเราก็ไม่ถึงร้อยปีจะคนหรอกพี่น้องเอ้ย
ครับ
แปดสิบก็ให้มันถึงเถอะนะ
พี่สมรก็หกสิบห้าแล้ว
ค่อยจะอยู่ได้อีกพอสิบปี
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบก็อีกสิบห้าปีได้แล้วเนาะ
บ่อยู่บ่ โอ้โหข่อยบ่เอาปานนั้นดอก
อืม
โยอย่าว่างสั้นเลย
ข่อยบ่เอาปานนั้นดอกข่อยขี้คร้านแก่
เออ เอาจักเราตั้งชมรมขึ้นมาดีกว่า
เอาอีกสักห้าปีก็บ่ได้บ่
ชมรมอะไรดี
ชมรม
จักร้อยสาวไป
โอ้ยอย่าเอาเถอะ
มันสิเมิดอะไรคันแปดสิบนี่มันเมิดเวลาแล้วนะ
โอ้ยเอา
เอาจักร้อยสาวไป
มันโดนโพดมันโดนโพด
อืม
พอไว้ตำน้ำกินนี่นะ
<laughs>
เนาะพี่น้องเนาะ
มันนานเกิน
สุขภาพแข็งแรงนี่เป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตต่อไปนะ
ครับ
เห็นหน้ากันมื้ออื่นยังถือว่ายังพี่น้องเลย
ตื่นมาคือหัว
อืม
เออ
ยัง
แค่ดูแลเจ้าของเฉยๆนี่ก็ทุกข์ยากลำบากแล้วนะภาษาอะไรจะไปทะเลาะเบาะแว้งกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อย
เมื่อยเนาะเมื่อย
พี่น้องเลย
อืม
เว้า
เออขนาดที่ย่ำเข้าซื่อๆก็ยังย่ำมากี่หินแล้ว
อือฮะ
เอาอีหลีนะ อยู่เฉยๆเราก็ลำบากแล้วพี่น้อง
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยาอยู่ยากินยา หลังอาหารก่อนอาหารอู้กระทึกนึกนอง
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นยาปวด แก้ปวดแก้ ปวดเมื่อย
ถ้าฝนจะตกจริงๆนะเนี่ย